ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่น 6 ใบพัดนะครับ แยกแผงอยู่ริมบ่อนะครับ เราติดตั้งที่แถวศรีนครินทร์นะครับ ด้านหน้านู้นนะครับโฮมโปรศรีนครินทร์อยู่ข้างๆโฮมโปรเลยนะครับ เป็น บ่อเลี้ยงปลา นิลนะครับ จำนวน 3 บ่อ น่าจะบ่อหนึ่งน่าจะประมาณเกือบ 4 ไร่นะครับ ก็เลยใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่า เจ้าของบ่อนะครับเล็งเห็นคุณภาพความสำคัญ แล้วก็ยังช่วย รณรงค์ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ เจ้าของเก่งมากเลยนะครับ ที่รู้ว่า ใช้โซลาร์เซลล์แล้วไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟนะครับ หรือว่าค่าไฟ0 บาทนะครับ ครับขณะนี้ประมาณ 10 โมงนะครับ นี่ครับดูการตีน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ตีแรงอยู่แล้วนะครับ ตีตามแสงอาทิตย์ของเรานะครับ ฮะ วันนี้ลงติดตั้ง 3 ชุดนะครับ ติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ทั่วประเทศทุกพื้นที่นะครับ เรายินดีรับติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่เราแจ้งไว้นะครับ สวัสดีครับ